สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินไหม ไม่ได้ใช้ไมค์สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง หลักสูตรสูตรที่เป็นหลักนะคะ หลักสูตรชีวิต ตามประสบการณ์ของตัวเองนะคะ หลักสูตรก็คือหลักสูตรชีวิตก็คือการดำเนินชีวิตของแต่ละคน ของแต่ละชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันย่อมเริ่มจากตัวเองเสมอนะคะ หลักสูตรการใช้ชีวิต ก็คือจะไม่โทษสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ ที่เปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวเรานะคะ เปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวเรา ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ไม่ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติ เราก็จะรู้สึกว่า มันไม่ได้ดั่งใจ พอมันไม่ได้ดั่งใจ มันก็จะเป็นทุกข์นะคะ อันนี้คือมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ มาเล่าประสบการณ์ให้ให้สมาชิกในช่องฟังก็แล้วกันนะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ ต่างคนต่างรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองนะคะ เป็นนักเรียน ก็รับผิดชอบต่อตัวเองก็คือตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ให้ดีคือเรียนหนังสือ หรือเรียนรู้ในสิ่งที่จำเป็นของชีวิต อย่างเช่นทักษะชีวิตนะคะ สิ่งที่จะอยู่กับเราแล้วก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นก็คือเราจะต้องพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาหน้าที่ของตัวเองเรารับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองมากน้อยขนาดไหน เราต้องมองดูนะคะ ตื่นมา เราจะต้องทำอะไรบ้าง ลำดับเหตุการณ์ เรียงลำดับ ความสำคัญก่อนหลัง แล้วก็ทำหน้าที่ของเราอย่างมีสตินะคะ ในช่วงโรคระบาดโควิด <coughs> หลักสูตรทางวิชาการเราก็ บางคน ก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ตามสื่อต่างๆ ตามความต้องการของตัวเอง ก็สามารถ จะพัฒนาตัวเองได้ แต่บางคน ก็ จะบอกว่าเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน ถ้าเดี๋ยวก่อนเนี่ย เวลามันก็จะผ่านไปเรื่อยๆ เวลาไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาได้นะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ถ้าผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย แต่ว่า เวลาหิว ทำไมไม่เดี๋ยวก่อน <laughs> นะ ถ้าเราเริ่มจากตัวเองรับผิดชอบ ตัวเองอย่างเต็มที่ โดยไม่ โทษสิ่งรอบข้าง ชีวิตเราก็จะ มีความสุขเพิ่มขึ้นและก็มีทุกข์น้อยลงนะคะ สิ่งที่ จะมากระทบจิตใจเรา ทำให้เราคิดมากคิดนู่นคิดนี่นะคะแล้วก็คิดสั้น ก็จะมีน้อยลงเพราะ เรา ได้ทำตามหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ ถามว่ามี ทุกข์ไหม มันก็มีมันไม่หมดหรอกแต่ว่ามันก็จะทุกข์น้อยลง เพราะเราได้ภูมิใจในตัวเองเราทำตัวเองให้มีค่าไงคะ อันนี้เล่าสู่กันฟัง ทุกวันนี้สถานการณ์สิ่งแวดล้อม ถ้าเราถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างประมาท ก็เห็น ข่าวคราวอยู่มากมายนะคะ บางคนก็ไม่น่าที่จะต้อง มีคนรอบข้างเสียใจก็ เกิดขึ้นมาแล้ว เช่นกัน จึงอยากจะฝากบอกคนที่มาดู ว่า ทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้วหรือยัง ถ้ามัวแต่โทษสิ่งรอบข้าง ความสุขเราก็จะน้อยลง ความทุกข์ทุกข์เราก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันจะเห็นสิ่งอื่น ไม่ได้ดั่งใจเราไปสมดทุกอย่างเลย ขนาดตัวเราเองก็ยังไม่ได้ดั่งใจเราเลย คนทุกคนคิดดีหมดนั่นแหละค่ะ คิดดีหมด ไม่มีใครเกิดมาแล้วบอกว่า ฉันอยากเป็นคนไม่ดี ไม่มีใครคิดค่ะ แต่ว่าใจในการดำเนินชีวิตเนี่ย มันต้องมีการฝึก มันต้องมีการฝืน ลำบากหน่อย แต่เราก็คิดถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราลำบาก ผลที่จะเกิดขึ้นกับเรา มันจะเป็นสุขหรือทุกข์ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าใครคิดว่าไม่เป็นประโยชน์ ก็ไม่เป็นไร กดเลื่อนผ่าน แต่สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์น้อยนะคะ ผู้ที่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ ก็ยินดี เล่าสู่กันฟังนะคะ คนที่ทะเลาะกัน คนที่มีเรื่องขัดใจกัน ก็คือมันไม่ได้ดังใจนะคะ ถามว่าใครผิดใครถูก ไม่มีใครผิด หมดทุกอย่าง ไม่มีใครถูก หมดทุกอย่าง แต่เราต้องรู้จักเอาใจเขาไปใส่ใจเรา แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็เพื่อมาปรับปรุงชีวิตของตัวเองนะคะ เราจะให้คนอื่นถูกใจเราไม่ได้ค่ะ เราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ค่ะ เราต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิดตัวเองนะคะ ก็จึงพยายามถ้าใครสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีคิดตัวเองแล้วฟังให้มากนะคะ ความสุขก็จะเพิ่มมากขึ้น ความทุกข์ก็จะน้อยลง ไม่ใช่ฟังเพราะอดทนนะคะ ฟังเพื่อเข้าใจ ฟังแล้วก็เข้าใจ ทุกอย่างมันมีเหตุ ผลมันจึงเกิด ถ้าไม่มีเหตุให้เกิด ถ้าไม่มีเหตุเกิด ก็คงจะไม่มีผลที่เห็น ลองดู ลองดู ลองทำดูนะคะ ไม่ต้องเชื่อในเช้านี้เช้าวันอังคาร ค่ะ อะไรที่พอมีเวลาว่างทำก็ ทำดู แล้วจะรู้ว่า ชีวิตนี้ไม่ได้ไร้ค่า ถ้าใครมีปัญหามากๆ ปัญหาในชีวิตมากๆ เราทำดีที่สุดแล้ว เราก็ปล่อยไปซะก่อน แต่ว่าไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดในการตัดสินใจของตัวเอง เราก็ ถ้าแก้ยังไม่ได้ เราก็ นิ่งไว้ก่อน เพื่อที่จะให้น้ำมันใส ถ้าน้ำมันขุ่นก็อย่าไปกวน อย่าไปกวนน้ำ อย่าไปกวนน้ำให้มันขุ่น ให้ตะกอนมันนอนลงเสียก่อน เราค่อยแก้ปัญหา ถ้าไปคิด คิดมาก ฟูมฟาย อาจจะทำให้ เราไม่มีทางออก ทางออกที่เราจะเลือก อาจเป็นไปในทางที่มันไม่ถูกต้อง อย่างที่บอก ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะบอกว่า ต่อไปฉันจะเป็นคนไม่ดี ฉันจะเป็นคนเห็นแก่ตัว ฉันจะเป็นภัยต่อสังคม ไม่มีใครพูดแบบนี้ แต่ตัดสินใจในในการกระทำที่ทำ <laughs> ที่ทำไปนะคะ ก็คือ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ ทำไปแล้วไม่ใช่ว่าตัวเองที่ทำแล้วไม่ ไม่เสียใจ เสียใจนะคะ แต่ในเมื่อมันแก้ไขไม่ได้ ย้อนหลังย้อนอดีตไม่ได้ เราก็ต้องนิ่งไว้ก่อน มีโอกาสแก้ปัญหาเราค่อยแก้ แต่เราต้องยอมรับและก็เข้าใจ นี่คือหลักสูตรชีวิต สูตรที่เป็นหลัก แต่ไม่ได้ตายตัวสำหรับใครคนใดคนหนึ่ง มันจะใช้ได้เฉพาะบางคนเท่านั้น เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ทุกข์อะไร แต่บางคนที่ทุกข์ คิดว่าเป็นทางที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุด นะ ถ้าเราไม่ปลดปล่อย ไม่เข้าใจ ก็จะมีโรคซึมเศร้า ก็จะได้กินยา แต่จริงแล้ว เราไม่หมักหมม เราไม่บ่มเพาะ เชื้อโรคที่มัน เขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้า มันก็จะ ไม่เป็นโรคซึมเศร้า นะฝากสำหรับเช้าวันนี้นะคะเช้าวันอังคารก่อนที่จะ ทำภารกิจอื่นต่อไปนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ